พุทธศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ เป็นช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านในความทรงจำของคนในเวลาต่อมา ปรากฏตามเอกสารพระราชพงศาวดาร เปลี่ยนผ่านจากสังคมวัฒนธรรมและการเมืองการปกครองแบบพุทธมหายานและพราหมณ์มาเป็นพุทธเถรวาท และเปลี่ยนผ่านศูนย์กลางอารยธรรมแบบเขมรจากนครธมมาสู่อโยธยา แต่แม้ว่าชนชั้นนำอโยธยาจะพยายามอย่างมากที่จะตั้งตนเป็นศูนย์กลางใหม่ของภูมิภาคแทนที่เขมรพระนครแต่อย่างไรก็ตามเราก็ทราบได้แน่ชัดว่าความพ่ายแพ้ในสงครามต่ออโยธยามิได้มีผลทำให้เมืองนครธมที่สร้างมาแต่ครั้งพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ต้องพบจุดจบลงในทันทีแต่อย่างใด สาเหตุปัจจัยที่เขมรย้ายศูนย์กลางอำนาจลงมาทางตอนใต้ยังมีความเป็นไปได้ที่จะมีสาเหตุสืบเนื่องมาจากการค้ากับจีนที่ขยายตัวมากขึ้นในปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในขณะที่สงครามและความขัดแย้งของช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ แนวคิดเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์แบบจักรวาทินตามแบบฉบับของพุทธเถรวาทได้เริ่มมีอิทธิพลทั้งต่ออโยธยาและเขมรพระนคร จึงเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่กษัตริย์ที่ได้ชัยชนะจะต้องบำรุงบ้านเมืองที่แพ้ไว้เป็นเมืองบริวารคอยส่งบรรณาการมาถวายเป็นเกียรติยศ จากข้อมูลหลักฐานต่างๆดังที่ได้กล่าวไว้แล้วสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองหรือเจ้าสามพระยาก็ได้ปฏิบัติตามธรรมเนียมดังกล่าว คือให้พระราชโอรสอยู่ครองเมืองคอยจัดส่งบรรณาการ สภาพเมืองพระนครทั้งโบราณสถานปราสาทราชวังศาสนสถานต่างๆในเมืองก็ไม่ได้ถูกทำลายจากสงครามกับอโยธยาเพราะตามหลักฐานอโยธยาทำสงครามโดยวิธีล้อมเมืองไว้เป็นเวลานานเพื่อให้อีกฝ่ายยอมเปิดการเจรจา การทิ้งเมืองพระนครเป็นการตัดสินใจของชนชั้นนำเขมรที่เล็งเห็นประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการย้ายลงใต้มากกว่าจะมีสาเหตุมาจากการถูกขับไล่แต่อย่างใด สงครามกับนครธมในรัชกาลสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งปรากฏตามหลักฐานชั้นต้นน้อยมากเมื่อเทียบกับเรื่องอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการไม่ปรากฏอยู่ในพระราชพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐและพระราชพงศาวดารฉบับไมเคิลวิคคอรีทำให้นักวิชาการตะวันตกที่ศึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับเขมรพระนครไม่เชื่อว่าจะมีเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นจริงประกอบกับบ้านเมืองในที่ราบสูงโคราชในพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า นั้นยังไม่ได้ขึ้นกับอโยธยาและลพบุรี แต่หากพิจารณาว่ายังมีอีกเส้นทางหนึ่งที่ใช้เดินทัพไปยังเมืองนครธมได้ และมีหลักฐานถึงความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับกษัตริย์องค์ที่เป็นผู้นำ เส้นทางดังกล่าวก็ได้แก่ เส้นทางจันทบุรี พระตะบอง การเดินทัพไปตีเขมรพระนครจึงยังมีความเป็นไปได้อยู่ในขณะนี้ จนกว่าจะมีหลักฐานอย่างอื่นปรากฏ มาให้ต้องทบทวนใหม่ อีกทั้งหากพิจารณาควบคู่บันทึกของวันวลิตก็จะพบความสอดคล้องต้องกัน แน่นอนลำพังเพียงพระราชพงศาวดารวันวลิต ยังไม่สามารถสร้างความน่าเชื่อถือได้ หากแต่ยังมีพงศาวดารเมืองละแวก จศหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นฉบับเก่าที่กล่าวสอดคล้องกันทั้งในด้านเนื้อหา เรื่องราวและศักราช นอกจากนี้ยังน่าเชื่อว่า สำหรับแง่มุมของชนชั้นนำอโยธยา สงครามกับเขมรพระนคร สมัยพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นเรื่องไม่เชิดชูพระเกียรติไปเสียแล้ว เพราะเป็นศึกที่อโยธยาต้องทุ่มทรัพยากรตั้งมากมาย แต่กลับต้องพบความล้มเหลว เมืองพระนครธมที่สร้างจากศิลาแลงอย่างดี มีปราการแข็งแรงสูงใหญ่ ตั้งอยู่ในที่ชัยภูมิ เป็นต่อข้าศึกทั่วทุกแห่งที่ยกมา ฝ่ายอโยธยาต้องเดินทัพไปปราบหัวเมืองบริวาร ซึ่งเป็นเมืองท่าทางตอนใต้ เมื่อวกขึ้นไปถึงนครธมก็ยังตีหักเอาด้วยกำลังไม่ได้ จึงใช้วิธีล้อมเมืองไว้ให้อีกฝ่ายยอมแพ้ และเปิดการเจรจา แต่ระหว่างปิดล้อมอยู่นั้น ก็ยังต้องเผชิญกับทัพกนาบที่มาจากที่ราบสูงโคราชอีก สาเหตุที่สมเด็จพระราเมศวรตีไม่สำเร็จในคราวแรก ต้องขอกำลังจากอโยธยา และอโยธยาก็ต้องขอกำลังจากสุพรรณบุรีไปช่วยอีก น่าจะเป็นเรื่องกำลังไพร่พลที่มีไม่เพียงพอต่อการปิดล้อมเมืองขนาดใหญ่โต คูเมืองกว้างประดุจแม่น้ำ ล้อมสี่ทิศ กำแพงศิลาสูงใหญ่ มีพระพักตร์โพธิสัตว์ แย้มพระสวน และพระเนตรมองต่ำลง และดูสูงส่ง และน่าเกรงขาม โดยเฉพาะสำหรับยุคที่ยังไม่มีเทคโนโลยีทำลายกำแพงเมือง อย่างปืนใหญ่แบบตะวันตก อีกทั้งยังต้องรับศึกที่จะยกมาช่วยนครธมในคราวเดียวกันนั้นด้วย ยากที่สมเด็จพระราเมศวรและไพร่พลชาวเมืองลพบุรีจะรบต้านทานและตั้งมั่นอยู่ได้ในเวลานั้น แต่ครั้นพอได้รับชัยชนะและเดินทัพกลับบ้านเมืองของตน ไม่นานหลังจากนั้น ภายใต้การนำของเชื้อวงศ์จากทางภาคเหนือและตะวันออก เขมรพระนครก็กลับเป็นขบถแข็งเมืองขึ้นอีก ซึ่งสะท้อนว่า อโยธยามิได้มีกำลังและทรัพยากรมากพอที่จะควบคุมเมืองพระนครและอาณาจักรกัมพูชาได้ทั้งหมด หนำซ้ำไม่นานเมื่อกลับคืนสู่บ้านเมืองของตน ราชวงศ์ละโวอโยธยาก็กลับอ่อนกำลังจนถูกแย่งชิงอำนาจที่อโยธยาจนอโยธยาตกเป็นของราชวงศ์สุพรรณภูมิที่เคยยกทัพไปช่วยในศึกดังกล่าวสงครามครั้งพุทธศตวรรษที่สิบเก้าจึงเหมือนเป็นความล้มเหลวของอโยธยาในการขยายอำนาจเข้าไป ในที่ราบลุ่มทะเลสาบเขมรต้องมาทำศึกอีกครั้งในอีกศตวรรษต่อมาระยะเวลาที่ห่างกันนับเจ็ดสิบแปดปีระหว่างสงครามทั้งสองครั้งหลังเขมรเป็นอิสระ เป็นสิ่งยืนยันอยู่โดยนัยยะของความล้มเหลวในศึกแรกแต่ไม่ได้หมายความว่าศึกหนที่สองอโยธยาจะปราบเขมรได้ราบคาบแต่อย่างใด ทั้งนี้ระยะเวลาที่ยาวนานกว่าหนึ่งร้อยหกสิบปีของการครองอยุธยาโดยราชวงศ์สุพรรณภูมินั้นก็นานเกินพอที่จะลบเลือนเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของสมัยราชวงศ์ละโวอโยธยาไปจากบันทึกของราชสำนักอยุธยา ราชวงศ์สุโขทัย ที่เข้ามาครองอำนาจที่อยุธยาหลังพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ก็ไม่ได้สนใจจะรื้อฟื้นเรื่องของราชวงศ์เก่าก่อนหน้าแต่อย่างใด จึงไม่น่าแปลกใจที่ตกถึงสมัยสมเด็จพระนารายณ์ยุคของผู้แต่งพระราชพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐเรื่องสงครามอโยธยากับนครธมเมื่อพุทธศตวรรษที่สิบเก้าก็จึงถึงกาลอันตรธานหายไปเหลือเพียงเหตุการณ์สงครามในพุทธศตวรรษที่ยี่สิบในรัชกาลสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง การรับรู้เรื่องสงครามกับเพื่อนบ้านสาเหตุความล่มสลายของอาณาจักรโบราณส่งผลต่อความทรงจำในช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านมุมมองต่อวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับอัตลักษณ์และความเป็นอื่น ในด้านหนึ่งการรับรู้ความจริงและยอมรับในความจริงอันนั้นได้ ย่อมทำให้คนก้าวเดินได้ต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรัฐชาติที่เกิดใหม่ ภายหลังเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ได้ผ่านพ้นไปนานได้หวนกลับไปใช้ประวัติศาสตร์ของยุคโบราณที่หลักฐานต่างๆมีช่องว่างอยู่มากแก่การเติมเรื่องเพิ่มตัวละครฉาก เหตุการณ์ความชอบธรรมแก่ชนชั้นนำที่ขึ้นสู่อำนาจในรัฐชาติใหม่นั้นนั่นเอง จบสงครามระหว่างอโยธยากับนครธม